นะครับ นี่นะครับคุณพ่อก็จะปาดนะครับ ดูเนื้อครับคุณพ่อขอดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ สดๆแดงๆโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่นะครับ
มันจะไม่แดงเข้มเพราะว่าวัวรุ่นครับผม
ครับผม นะครับมื้อนี้ผม ผ่านมาแถววัดประชาสรรค์นะครับ บ้านท่าเนินนะครับ ผมก็ มาเจอร้านเนื้ออีกแล้วนะครับ นะครับ ต้องสะดุดตาเมื่อเห็นขาห้อยอยู่นะครับ <laughs> สะดุดตาหลายนะครับ ก็คืออันนี้ เป็นเขียงเนื้อกำนันไสวนะครับ อันนี้ สาขาที่1นะครับ นะครับ ของแท้ต้องมีขาห้อยจังซี่แหละครับ นี่นะครับ แล้วก็ ที่ เพิ่นก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อพร้อมนะครับ นะครับ ฟังข่าวเนี่ยครับเบิ่งใน Facebook ได้ยินข่าวว่าเพิ่นออกข่าวพร้อมนี่ครับออกข่าวช่องไทยรัฐพร้อมช่อง8พร้อมนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเพิ่นนะครับ นี่เนาะครับ อยู่บัวใหญ่เนาะ นะครับจังใดผู้ใดสนใจก็ แวะมาเยี่ยมยามเพิ่นได้นะครับเดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นมีหยังขายแหน่นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านนะครับ ว่า มื้อนี้เพิ่นมีหยังแหน่นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับลุงนะครับ
ครับผม
ลุงชื่ออะไรครับผม
ชื่อปรีชาครับ
ลุงปรีชานะครับ อ้าวแล้วที่มา
อันนั้นพ่อตา
กำนันไสวนี่คือ อ๋อพ่อตาใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ
โอเคนะครับอันนี้เราจะดูเนื้อส่วนนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือ
สันนอกครับผม
อันนี้เป็นสันนอกนะครับโอ้โหแดงสดเลยครับ
ชมพูไม่แดงมาก
อ๋อไม่แดงมากใช่ไหมครับ
ชมพู ก็วัวหนุ่มครับผม
วัวหนุ่มเนาะ
ชมพูเข้ม
อันนี้จะทำเมนูอะไรกินได้บ้างครับตัวนี้
ซอยจุ
ซอยจุ
น้ำตก
น้ำตก
ก้อย
ก้อย
ต้ม
ต้ม
อ่อม
อ่อมโอ้ได้ทุกอย่างของอาหารอีสานเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับผม ตอนนี้คือ เขาเรียกว่าเนื้อสันนอกนะครับ อันนี้คือขา
ขาหลัง
อันนี้ขาหลังเนาะ นะครับ ตัวนี้ส่วนมากก็จะเป็นประมาณ ทำ ลาบก้อยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ทำลาบทำซอยจุ
ได้หมดเหมือนกันนะครับ
ได้ครับ
แล้วทีเด็ดมันอยู่ส่วนไหนครับตรงนี้ แบบ
ที่เด็ด ถ้าชอบแน่นๆก็ต้องส่วนนี้เขาเรียกขาลัง
อ๋อ
หรือบ้องตัน
อ๋อบ้องตันใช่ไหมครับ
ครับผมมันหลายภาษาเรียก
อ๋อ อ๋อ
ถ้าชอบนุ่มๆลูกมะพร้าวเนียนๆนุ่มๆลูกมะพร้าวครับผม
อ๋อนี่อันนี้เหรอครับคือลูกมะพร้าวอ่ะ
เนื้อลูกมะพร้าวนะครับ
ครับผมอันนี้ลุงเขาจะห่อ
ถ้าชอบนุ่มไปอีกก็พิคันย่าคือเนื้อหางตะเข้เดี๋ยว
เดี๋ยวลุงเอาไม้ดูนะครับ โอ้เนื้อหางจระเข้ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับ
เนื้อภาษาไทยเรียกหางตะเข้ครับ แต่ว่าถ้าเป็น
อ๋อ
ภาษาโคขุนก็เรียกพิคันย่า
โอ้นี่ผมต้องเรียนรู้เยอะนะ <chuckles>
ถ้าเขาแมคโครก็จะเห็นนะเนื้อพิคันย่า
นี่ครับ
นะครับนุ่มนุ่มแล้วก็ถ้าเป็นวัวใหญ่วัวมันก็จะมันมากตรงนี้
คุณพ่อหยิบมาให้ดูหน่อยครับมันมองผ่านอันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวหยิบดูชั่วคราวนะครับนี่ครับ
ครับ
อันนี้คือเนื้อส่วนไหนนะครับ
ส่วนสะโพกตอนบนครับผม
อ๋อสะโพกบนนะครับ
ครับผมแต่ว่าพอแขวนขามันกลายเป็น อยู่ต่ำสุด เพราะว่าขาชี้ฟ้า
อ่าโอเค ครับผม อันนี้ก็คงพวกลาบก้อยซอยจุอะไรพวกนี้เนาะ
ย่าง
อ๋อย่างใช่ไหมฮะ
ได้ ย่างลาบก้อยซอยจุได้หมดครับผมอันนี้ครับผมเพราะว่าก็จะ
ได้หมดเนาะ ครับ
นุ่มแล้วก็มีมันแทรก
คุณพ่อครับส่วนนั้นคืออะไรครับนะไอ้
นะครับ
ข้างในนะครับที่อยู่ในถาด
ถ้าอยู่ในถาดนี้ตัวนี้คือสันนอกของวัวที่เป็นหมันวัวแม่หมันเขาเรียกมันก็จะมีความมันพิเศษ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เหมาะกับการย่างหรือทำสเต็ก ทำอ่อม
ครับ อืมประมาณนั้นเนาะครับ
ครับผม
เอ๊ะอันนี้ได้ อันนี้เห็นคุณพ่อบอกว่ามันเปื่อยมากเลยครับอันนี้
อันนี้อยู่นอก
อันนี้คือ
ครับผม
อันนี้คือหางต้มเนาะ
ครับผม
อันนี้คือหาง
หางกับขา วัว
ขาวัวนะครับ
ตีนวัวหู ครับผม แล้วก็ มีจมูกนะครับผม มี
โอ้ อันนี้
จมูก
อันนี้เห็นว่าต้มจนนิ่มแล้วเนี่ย
ครับผมนิ่มครับนิ่มพร้อมรับประทาน
งั้นผม จะลองจิ้มจิ้มดูก่อน
ครับผม
นี่เห็นไหมครับนิ่มแล้วนั่นน่ะเห็นไหม นี่นะครับ เห็นคุณพ่อเขาบอกว่าพร้อม รับประทานได้เลยนะครับคือเอาแก้วมาได้เลยนะครับปาดกินได้เลยนะครับ <chuckles> คือปกตินี่อันนี้นี่คือมหากาพย์แห่งความแบบความหยาบเลยนะต้องต้มนานมากแต่คุณพ่อบอกว่า มันมีข้อสังเกตยังไงนะพ่อที่ว่ามันจะแบบ อันนี้จะเป็นงัวอันนั้นจะ
เรา วัวอายุน้อยวัวอ่อนวัวรุ่นครับวัวรุ่น
อ๋อถ้าเป็นวัวรุ่นมันจะ ไม่ต้องต้มนานใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้าตักไม่ทันเนี่ยมันอย่างนี้เลยมันเป็น overcook เลย overcooking เลย
อ๋อ
เผลอ นี่
นี่นะครับ
อย่างนี้เลยครับนี่เผลอแป๊บเดียว ถ้าเราเจอวัวใหญ่มันก็จะนั่นหน่อยครับมันก็จะนานมันก็จะต้มนานกระด้าง
ครับ นี่นะครับ
ครับวัวเล็กอันนี้วัวเล็ก
อันนี้เป็นวัวเล็กนะครับนี่
ร้อน
คุณพ่อเขาต้มจน เปื่อยเรียบร้อยนะครับ คือใครที่จะเอาไป ปรุงต้มที่บ้านก็คือ พร้อมทานได้เลยเพราะมันอ่อนนุ่มแล้วเรียบร้อย นะครับ สำหรับสายที่ชอบแบบ ต้มขาต้มหางอะไรเงี้ยหางก็ไปทำซุปหางวัวได้เลยนะคุณพ่อนะ
ครับ ครับผม
ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนั้นก็จะเป็นเครื่องในมันนะครับที่คุณพ่อจะคุมไว้เพราะว่าจะกันแมลงเข้าไปนะครับ
แมงวันเยอะครับหน้านี้ช่วงนี้ครับผม
ใช่ครับแมงวันมันเยอะนะครับ งั้นเราก็ดูส่วนข้างนอกอย่างนี้ไปแล้วกัน นี่ครับ นี่เห็นไหมอันนี้คุณพ่อจะห่อไว้นะครับกันฝุ่นกันอะไร นะครับ นี่นะครับ
ลาบแกง
อ๋อที่นี่ขายลาบก้อยด้วย โอ้โหครบวงจรครับผมนะ
One stop service ครับ
One stop service มาที่นี่จบครบในที่เดียวก๋วยเตี๋ยวก็มี นี่เดี๋ยว ลืมเอาไปให้ดูนะครับ นี่อันนี้เป็น ร้านในเครือเดียวกันนะครับนี่อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับ อันนี้ดังด้วยออกข่าวด้วยนะครับ อุ้ย นี่ครับ คุณพ่อครับเดี๋ยวผมจะเอาส่วนนี้นะครับไป ทำส้มต่อนสัก100ครับคุณพ่อ
ครับผม
นะครับ นี่นะครับคุณพ่อก็จะป่าครับดูเนื้อครับคุณพ่อขอดูเนื้อนะครับ นี่นะครับสดๆแดงๆโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่นะครับ
มันจะไม่แดงเข้มเพราะว่าวัวรุ่นครับผม
ครับผมมา
แล้วก็อายุน้อย
นะครับ นี่ โทษนะครับ คุณพ่อก็จะเลาะอันนั้นออกให้นะครับ
เลาะครับเลาะทุกคนเลาะทุกท่านครับผม
ครับผมเลาะหมากฝรั่งมันออกนะครับ
ครับ
ผมจะเรียกหมากฝรั่งนะว่านะ
ครับผม
นี่นะครับ ชวาบนี่เนื้อแต่เนื้อ ปุ๊บ แล้วผมก็จะเอาไปสับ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  คั้นส้ม สุดยอดครับผม มาร้านนี้ได้ของดีแน่นอนแล้วก็สดใหม่ทุกๆวัน สะอาดถูกหลักอนามัยมาก นะครับเนื้อสดมาก จริงๆมันซูมได้นี่ นี่นะผมจะซูมให้ทุกคนดู มีเทคโนโลยีแต่ผมใช้ไม่ค่อยคล่อง <laughs> นี่นะครับ นี่คุณพ่อก็จะใส่ถุงให้นะครับ
กลับไปเราไปลงที่หลัง
นี่นะครับร้านคุณแม่เขาทำส้มงัวขายด้วยนะครับนี้ อันนี้เป็น ส้มงัวมีก็ ขายก้อนละเท่าไหร่ครับแม่
20 บาท
อ๋อ20 บาทต่อก้อนนะครับ
อ๋อ
มันต้องห่อใบตองก่อน
อ๋อต้องห่อใบตองนะครับ เห็นส้มงัวแล้วผมนึกถึงไอ้คลิปหนึ่งที่เขาลุ้นตองกันนะ ประมาณว่าจะเนื้อเยอะตองเยอะ หรือว่า ตองน้อยเนื้อเยอะอะไรเงี้ยที่เขาลุ้นกันแบบเอาไปเสี่ยงทายนะครับ <laughs> นี่นะครับ ไม่ใช่แค่มีแค่เนื้ออย่างเดียวนะครับมีส้มต่อนก็มีครับผมนะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับ ประมาณกิโลเมตรเท่าไหร่ครับแม่
ต่อกรัมเหรอคะ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ทางไปนะ
ทางไปจากบัวใหญ่ทางไปบัวลายออกจากโรงพยาบาลมา1 กิโลครับผม
อ๋อออกจากบัวใหญ่มาประมาณ1 กิโลนะครับ
เส้นทางไปบัวลาย
เส้นทางไปบัวลายนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับ นี่ส้มงัวนะครับ นี่นะครับขากลับคุณแม่แกเอาน้ำลำไยให้นะครับ เย็นๆนะครับจะบอกว่าทีเด็ดเลยครับนี่เดี๋ยวผมจะ เอาไปกินนะครับโอเคนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ของร้านเขียงเนื้อกำนันไสวนะครับ ทุกคนก็สามารถพิมพ์ว่าเขียงเนื้อกำนันไสวแล้วก็ไปตาม แผนที่ได้เลยนะครับเขามีเห็ดปักหมุดไว้อยู่นะครับเด้อนะครับ ร้านกำนันไสวจะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับทำจากเนื้องัวสดๆใหม่ๆทุกมื้อนะครับบริการพร้อมนะครับดังได้ครับพี่น้องนะครับออกช่องไทยรัฐแล้วก็ออกช่อง8นำด้วยครับจังใดกะ อย่าลืมหมดไปอุดหนุนเพิ่นให้มันได้นะครับเด้อนะครับสำหรับผมมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ